Naay Studio ภูมิใจเสนอ
เลี้ยงนะครับในแต่ละหมู่แต่ละกองนะครับแจกรายชื่อนะครับให้ น้องได้เซ็นชื่อนะครับ แจกให้น้องเซ็นแต่ละหมู่แยกกันเลยนะครับหมู่ใครหมู่มันนะครับ พอเปิดประชุมกองเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่วิชานันทนาการนะครับแล้วก็เข้าสู่วิชาที่1นะครับกิจกรรมในตรง ลูกเสือบางคนยังเป็นเนตรนารีตามระเบียบพักด้วย ลูกเสือทั้งหมดนะครับหัวแถวเป็นหลักทั้งหมด จัดแถว
ย้อนแสงสัสๆอะ
ลูกเสือนะครับหัวแถวเป็นหลักทั้งหมด
เย้นำร้องเพลงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทย คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นตรง
เสือไทยใจกล้าหาไหนเหมือน มันเตรียมเพื่อนอารยะ
เตรียมตัวสวดมนต์พนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ขอให้พวกเราทุกคน ค่อยๆลืมตา เพื่อออกจากสมาธิ
เรียบร้อยเว่อร์
ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเข้า สู่พิธี ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้อำนวยการประภาสปริพจน์นะครับ ขึ้นจุดธูปสักการะดวงวิญญาณล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนะครับกราบเรียนเชิญเลยครับ เสนรีกองตรง พี่น้องเสือเนรี ทั้งหมดนั่งถวายราชสดุดี ถอดหมวกครับ ข้า ลูกเสือ บาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร
แห่งครูคศ2และผู้บังคับการค่ายในนามคณะกรรมการการจัดกิจกรรมเข้าค่ายและทดสอบวิชาพิเศษลูกเสือเนตรนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2556 ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านผู้บังคับการค่ายให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้
รับการฝึก ผู้กำกับ ทุกท่าน ลูกๆลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ ทุกนาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีวันหนึ่ง ในกิจกรรมของ ลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์
ขอเรียนเชิญตัวแทนเชิญธงชาติครับ ขอเรียนเชิญครับ เสนรี กองตรง กองเคารพธงชาติ วันทยา อุด เตรียมอาวุธ พี่น้องเสือเนรี ถอดหมวก ขอเชิญตัวแทนนำสวดมนต์ครับ
ท่านผู้กำกับ ลูกๆลูกเสือ เนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ ไม่ใช้ไมค์ แต่จะให้ได้ยิน กันไกลๆเสียงผอ.พูด โดยไม่ใช้ไมค์ก็น่าที่จะได้ยินถ้าพวกเรา เงียบ นิ่งสักนิดหนึ่งก็จะได้ยิน ถ้าตามระเบียบพัก มือของลูกๆมือซ้ายที่ลูกไม่ได้ถืออาวุธน่ะ ลูกเอาไป ไขว้หลังไว้ ถ้าตามระเบียบพัก ก็จะเหมือนกับ ผ้าที่อยู่ในแถวตรง หน้าของลูก ต้องมองตรงไปข้างหน้า ถ้าลูกยังหันซ้ายหันขวาอยู่ แล้วลูกก็จะไม่รู้ว่า วันนี้ผอ.เล่าอะไรให้ฟัง วันนี้วันที่ 18 มกราคม เราถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งของประเทศของเรา ทางกองทัพไทย บอกว่าวันนี้เป็นวันกองทัพไทย ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำยุทธหัตถี ชนะพระมหาอุปราชา ทางกองทัพไทยก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง บรรพบุรุษของเรา ที่ทรงเห็น ว่า กิจกรรมลูกเสือของ เราเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ดีที่จะช่วยฝึกให้ลูกๆ นะกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ลูกๆทำในวันนี้ ก็จะส่งผล ฝังอยู่ในตัวของลูกๆลูกๆก็จะได้ทำกิจกรรมที่ ไม่เคยทำบ้างหรือเคยทำมาบ้างแล้ว ได้รับเป็นประสบการณ์ตรง เราเชื่อกันว่า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีจะช่วยพัฒนาจิตใจของลูก พัฒนาความเป็นคนของลูกให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น ขอให้การดำเนินการกิจกรรมของ ลูกเสือเนตรนารีชั้นม.1 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ในวันนี้ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายทุกประการ สวัสดีลูก
อุด เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก ต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำผู้บังคับบัญชานะครับผบ.ทุกท่านนะครับ กองตรง นันทยาอุด เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก ท่านผบ.ท่านที่สองนะครับท่านผบ.วิจารดาเกียรติเดชครับกองตรงผบ.ที่ท่านที่สามนะครับผบ.พัสราสิงห์ทองครับ กองตรง นะครับผบ.ท่านที่สี่นะครับผบ.สุริรัตน์สุขเผือกครับผบ.ท่านที่ห้านะครับผบ.สรัญญาศรีจันทร์นะครับผบ.ท่านที่หกนะครับผบ.สรชาครับโกเสยะโยธินนะครับ ส่วนผบ.ท่านที่เจ็ดนะครับผบ.เพ็ญสิริสีชมพู ผบ.ท่านที่แปดนะครับผบ.ปณชัยนะครับโพธิคำพรนะครับ ส่วนท่านผู้บังคับการค่ายนะครับ ท่านผอ.เราครับ ส่วนท่านต่อมานะครับท่านรองผู้บังคับการค่ายนะครับ ท่านรองสุภรัตน์นะครับกองตรง วันทยาวุฒิ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพักนะครับ ท่านรองผู้บังคับการค่ายคนอีกท่านหนึ่งนะครับท่าน รองคณิษฐาผลาธัญญะนะครับ เสรีกองตรง วันทยาวุฒิ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพักนะครับ ท่านผบ.ท่านต่อไปนะครับท่านผบ.สุดาพรนะครับ เสรีกองตรง นะครับ ท่านผบ.ท่านต่อไปนะครับท่านผบ.